สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ บีก็เลือกนะคะบอนสีอีกหนึ่งต้นนะคะที่มีสีสันที่หวานแหววเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ มาให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็จะเป็น บอนสีมีชื่อว่านางฟ้าจำแลงนะคะ เรามาดูลักษณะของเขากันนะคะ บอนสีนางฟ้าจำแลงเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ใบของเขาเนี่ยนะคะ เขาจะออกเป็นสีขาวสลับสีชมพูนะคะ บริเวณกระดูกใบนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีขาว ขอบใบของเขาเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีความบิดพลิ้วที่มากพอสมควรเลยนะคะ หูของใบเนี่ยเขาจะฉีกไปจนถึงสะดือเลยล่ะค่ะ ปลายใบเรียวแหลมนะคะ ใบไม่กว้างนะคะ สะโพกใบเขาจะไม่กว้าง แล้วเขาเนี่ยก็มีลักษณะใบที่เรียวยาวพอสมควรเลยล่ะค่ะ และลักษณะเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ คือนางฟ้าจำแลงเนี่ยเขาจะมีจุดสีขาวนะคะ กระจายทั่วใบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ สีของนางฟ้าจำแลงเนี่ยเขามีความหวาน มีความอ่อนโยนในตัวของเขานะคะ ขอบใบเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่บริเวณกลางใบเนี่ยเขาจะมีความขาวอมชมพูนะคะ กระดูกใบเป็นสีขาวนะคะ ทุกคน บีชอบในลักษณะความโดดเด่นด้วยความสีที่เขามีเอกลักษณ์ของเขานะคะ ซึ่งบีมองว่าลักษณะสีของเขาเนี่ย มันมีความหวาน ความอ่อนโยน มีความละมุนนะคะ บีก็เลยรู้สึก ชอบบอนสีนางฟ้าจำแลงเนี่ยเป็นพิเศษนะ แล้วดูนะคะทุกคนคะกระถางนี้เนี่ย เลี้ยงเป็นฟอร์มกอที่สวยมากๆ อันนี้นะคะบี ได้ไปถ่ายที่สวนพี่เมย์นะคะ หรือว่าสวนวิทาวีนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้บีไม่แน่ใจว่า พี่เขาเนี่ยมีไซส์ลูกในการจัดจำหน่ายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวถ้าเอาไว้ว่าถ้ามีหรืออะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวบีจะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเนาะ เผื่อใครสนใจนะคะ ที่อยากได้บอนสีนางฟ้าจำแลง เดี๋ยวบีเนี่ยจะติดต่อสอบถามพี่เมย์ให้นะคะ อันนี้พี่เมย์เขาก็เลี้ยงเป็นฟอร์มกอสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครนะคะ มีนะคะ หรือว่า มีที่จะพอแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกบีได้นะ เดี๋ยวเราใช้ ทางช่อง YouTube ของบีเนี่ยเป็นสื่อกลางในการซื้อขายกันก็ได้นะ แต่ว่า ขออนุญาตนะคะ ถ้า ใครเนี่ยที่ต้องการซื้อขายกันเนี่ยบีแนะนำนะคะว่าให้ตรวจสอบกันก่อนเนาะว่าเป็นมิจฉาชีพหรือว่ามีการหลอกขายอะไรใดๆหรือเปล่านะคะ ยังไงนะคะวันนี้นะคะ เราก็มาชมความอ่อนหวานความละมุนของนางฟ้าจำแลงกันพอสมควรแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงนะคะบีฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ